ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 4 ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน จะมีการโยกย้ายงาน เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนสถานที่ทำงาน ซึ่งอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยถูกใจกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นัก แต่ก็ขอให้อดทนนะคะ การปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญในวันนี้ค่ะ การเงิน การเงินดีมาก ใช้จ่ายได้คล่องมือ มีเงินเหลือเก็บ งานที่ทำมาก่อนหน้านี้จะส่งผลเป็นรายได้ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำ มีเกณฑ์ได้ใช้เงินในการเปิดกิจการใหม่ๆ หรือทำธุรกิจร่วมหุ้นกับผู้อื่นอีกด้วย ความรักและครอบครัว ให้ระวังปัญหาทางด้านการเงินที่จะเกิดขึ้นในครอบครัว ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความสัมพันธ์ห่างเหิน บางคู่จะถูกหยิบยืมเงินจากญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ ควรค่อยพูดค่อยจา หาทางออกร่วมกัน ส่วนคนโสด อย่าเพิ่งคิดเรื่องรักในวันนี้ เพราะคุณยังไม่พร้อมค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณคิดมากกับงานในวันนี้ และมักจะคิดไปในแง่ร้าย ซึ่งบั่นทอนกำลังใจของตนเองเปล่าๆ ให้ระวังการเจ็บป่วยจากความเครียดในงาน หรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดกับสายตาหรือศีรษะได้ วันนี้ไม่ควรเริ่มงานใหม่ๆ และให้ระวังความคิดในแง่ลบของตนเองให้ดีค่ะ การเงิน ควรเก็บเงินที่มีอยู่ไว้ให้ดี อย่าเพิ่งคิดลงทุน หรือใช้จ่ายออกไปให้มากนัก ยิ่งเป็นเงินก้อนใหญ่ ก็จะยิ่งสร้างปัญหาใหญ่ให้กับคุณได้ เพราะวันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกโกง ถูกหลอกให้เสียเงินจำนวนมาก ระวังความโลภของตนเองให้ดีนะคะ ความรักและครอบครัว คู่รักที่คบหากันมานาน หากพูดเรื่องแต่งงานยังคงต้องรอต่อไป บางคู่ถึงขั้นไม่อยากจะแต่งแล้ว ส่วนคนโสด คุณสนใจแสวงหาความสงบทางจิตใจ มากกว่าความร้อนแรงในรักระหว่างเพศ สีมงคล สีเขียว ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน การงานของคุณเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่ บางคนจะถูกพักงาน หรือต้องหยุดงานไปก่อน จากภาวะเศรษฐกิจที่หดตัว วันนี้ควรอยู่นิ่งๆ อย่าฝืนดันทุรังในงานมากเกินไป เพราะจะเหนื่อยฟรี แถมยังไม่มีอะไรคืบหน้า ให้รอจังหวะไปก่อนนะคะ การเงิน การเงินของคุณไม่ติดขัด และถึงแม้จะเกิดปัญหาทางด้านการเงิน ก็มักจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ทำให้คุณไม่ลำบากเรื่องเงินนัก แต่ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ที่มักจะทำให้คุณไม่เหลือเงินเก็บ หรือเกิดปัญหาในอนาคตได้ ความรักและครอบครัว คุณและคนรักอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องการบริหารเงิน การใช้สอยในครอบครัวที่ไม่ลงรอยกันทำให้บรรยากาศในครอบครัวตึงเครียด ส่วนคนโสดอย่าเพิ่งริจีบใครในวันนี้ เพราะมักจะเกิดเรื่องเข้าใจผิด ทำให้เสียภาพลักษณ์ในสายตาของผู้อื่นได้ง่าย สีมงคล สีม่วง สีชมพู เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มลงทุนธุรกิจใหม่ๆ มีโชคทางการงาน ความก้าวหน้าเด่นชัดขึ้น งานที่เคยซบเซาจะเริ่มฟื้นตัวขึ้น โดยเฉพาะงานโรงแรม งานส่งออก จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ส่วนคนที่ทำงานประจำ ก็มีความคิดเริ่มอยากเป็นนายตนเอง บางคนจะได้แปลสภาพสินทรัพย์ให้มีมูลค่ามากขึ้น การเงิน วันนี้ระวังการจำใจเป็นหนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนจะพบกับสถานการณ์ทางการเงินที่บีบคั้น จนต้องหันหน้าไปหยิบยืมจากผู้อื่น วันนี้ไม่เหมาะกับการใช้เงินในการลงทุน ให้กู้ หรือซื้อหลักทรัพย์ที่มีราคาสูง เพราะมีเกณฑ์ถูกโกง และพบปัญหาให้ปวดหัวในระยะยาวได้ ความรักและครอบครัว วันนี้ดูคุณจะเอาแต่ใจตัวเองมากไปสักหน่อยนะคะ ทำให้คนรักของคุณรู้สึกเบื่อหน่ายได้ ลดอีโก้ลงมาบ้างนะคะ ส่วนคนโสด คุณยังรักสนุก จึงไม่อยากจะผูกมัดกับใคร อาจทำให้พลาดคนดีๆได้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คนที่อยากเปลี่ยนงาน วันนี้อาจตัดสินใจลาออกจากงานเดิม เพื่อเริ่มต้นงานใหม่ แต่บางคนอาจจะถูกโยกย้ายงานแบบไม่เต็มใจ คุณทำงานหนักและอยากให้ได้ผลงานที่ดี ความเปลี่ยนแปลงในด้านการงานในวันนี้จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วแต่ว่าคุณจะมีวิธีเช่นใด เพื่อให้เกิดความสมดุลในงาน การเงิน การเงินถึงไม่โดดเด่น แต่ก็ไม่ขาดมือ ทำการใดไว้ หรือหวังเงินจากแหล่งใด วันนี้มีเกณฑ์ได้สมดังใจหวัง อีกทั้งยังมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินต่อยอดธุรกิจ หรือลงทุนอะไรใหม่ๆอีกด้วย งานที่ทำเงินให้กับคุณได้มาก คืองานที่ไม่ต้องลงทุน เช่น งานขายประกัน เซลล์ขายของ นายหน้า เป็นต้น ความรักและครอบครัว คุณจะมีเสน่ห์ คนเห็นก็จะรักจะชอบ หรือเกิดความเมตตา มีเกณฑ์ได้รับของขวัญที่ถูกใจจากคนรัก หรือคนที่แอบปลื้มคุณอยู่ วันนี้รักใครชอบใคร ก็ให้ลุยจีบได้เลยค่ะ เพราะโชคด้านความรักของคุณโดดเด่นมาก สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณจำใจต้องทิ้งสิ่งที่เคยเป็นความหวังของคุณไว้ข้างหลัง แล้วเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า อาจจะรู้สึกเศร้าใจบ้าง แต่ขอให้มั่นใจตนเองมากขึ้น ว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่ดีที่สุดอยู่ อาจจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือเพิ่มเติมขึ้น ถึงจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ก็มีแววว่าจะเป็นงานที่ทำให้คุณสบายใจขึ้นกว่างานเดิมค่ะ การเงิน คุณจะได้รับข่าวดี ได้รับเงินที่คุณรอคอย หากทำเรื่องกู้กับสถาบันการเงิน วันนี้มีแนวโน้มไปในทางที่จะประสบความสำเร็จ เงินที่คาดหวังจากการทำงานก็จะได้ตามเป้าหมาย ความรักและครอบครัว คุณโมโหร้ายและเอาแต่ใจ ทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้นัก คนโสดจึงต้องพยายามสงบสติอารมณ์สักหน่อยนะคะ ส่วนคนมีครอบครัว วันนี้คุณจะเผด็จการ จนคนรักและคนในครอบครัวเบื่อหน่ายในความดื้อรั้นไม่ฟังใครของคุณ สถานการณ์จะดีขึ้น หากคุณรู้จักใจเย็นให้เป็นค่ะ สีมงคล สีเขียว เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน ไม่ว่างานด้านใด คุณก็สามารถจัดการได้ทั้งนั้น วันนี้จะค่อนข้างใจร้อน ไม่ค่อยเหมาะกับงานที่ประณีต หรือต้องใช้ความละเอียดละออ จึงจำเป็นต้องหาคนมาช่วยเหลือเพิ่มเติม เพื่อไม่ให้งานสะดุด งานนายหน้า โฆษณา ประชาสัมพันธ์ หรือธุรกิจที่ต้องแสดงวิสัยทัศน์ จะโดดเด่นมากค่ะ การเงิน คุณขยันและเข้มแข็งในการหาเงิน นั่นเพราะภาระมันเยอะ ต้องสู้เพื่อคนที่รัก และปากท้องที่รออยู่ ด้วยแรงใจที่ดี ทำให้การเงินของคุณมีเข้ามาอย่างลื่นไหลมากขึ้น ทั้งยังอาจจะมีโชคในการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆอีกด้วย คุณจะโดดเด่นและเอาชนะคู่แข่งได้อย่างไม่ต้องสงสัยค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักไม่ราบรื่น มีเกณฑ์ถูกหักหลัง ให้เจ็บช้ำใจ ถึงขั้นเลิกลาหย่าร้าง ขอให้ค่อยๆพูดจากัน ทำความเข้าใจกัน ส่วนคนโสด วันนี้ไม่เหมาะกับการเริ่มคบหาใคร เพราะมีเกณฑ์ถูกหลอกสูง ระวังสุขภาพของคนที่คุณรักไว้ด้วยนะคะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป เวลามงคล 16:31 น.ถึง 18 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่คาดหวังไว้จะยังไม่สมดังใจหวัง คนที่รองานก็ต้องรอไปก่อน วันนี้จะรู้สึกทดท้อในงานที่ทำ เหนื่อยกายไม่เท่าไร แต่เหนื่อยใจนี่สิ บางทีก็อาจจะเป็นการคิดมากเกินไปของคุณก็ได้นะคะ งานช่วยเหลือผู้ป่วย แพทย์ พยาบาล กู้ภัย อาจจะมีงานมากสักหน่อยในวันนี้ค่ะ การเงิน คุณจะได้รับเงินจากค่านายหน้า หรืองานที่มี connection มาก่อน การวิ่งเต้นในเรื่องต่างๆ จะมีผลเป็นเงินและผลกำไรงามๆ ที่ทำให้การเงินวันนี้ของคุณคล่องมือ ควรหาคนช่วยจัดการเรื่องงาน เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดด้วยนะคะ ความรักและครอบครัว อย่ามัวแต่ถือตัวหรือเลือกมากนัก เพราะวันนี้อาจจะโดนหมั่นไส้หรือถูกคนนินทาว่าร้าย แต่ยังไงก็ดูคุณจะไม่ได้สนใจนัก หากจะเลือกใครก็ต้องพร้อม ต้องเพอร์เฟกต์ ส่วนคนมีคู่ช่วยกันทำมาหากินอย่างขยันขันแข็ง อดออม ทำให้เศรษฐกิจในครอบครัวดีขึ้น สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ